ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BPN เล่าขานผี
เรื่องคืนก่อนขึ้นเป็นนายก
เสียงฝนตกพรำๆ ลงมาจนกระจกห้องประชุมใหญ่ของศาลากลางจังหวัดเต็มไปด้วยคราบน้ำ ไฟฟ้าสว่างสว่างมืดมืด จนพนักงานเวรหลายคนบ่นกันบ่ขาดปาก เข้มนั่งอยู่คนเดียวในห้องประชุมใหญ่ มองไปที่เก้าอี้หัวโต๊ะ เก้าอี้ที่พรุ่งนี้เขาสิได้ขึ้นไปนั่งแทนนายกเฮียง ผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างกะทันหันเมื่อ 2 เดือนก่อน มื้อนี้ฝนกะตกคือมื้อเฮียงตายแท้ๆ เข้มพึมพำเบาๆ ทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะเบาๆ ก็ดังลั่นขึ้นมาในห้องประชุม เสียงนั้นต่ำๆ ขนลุกซู่ไปทั้งแผ่นหลัง <laughs> คิดว่าสิได้นั่งง่ายๆ บ่ เข้มสะดุ้ง หันไปเบิ่งรอบห้อง บ่มีไผอยู่ มีแต่เงามืดที่ไหวตามแสงฟ้าแลบ เข้มรีบโทรหาเพื่อน ไผ มื้อนี้มึงอยู่ไส มาอยู่ศาลกับกูแน่ กูว่ามีหยังบ่ปกติเด้อ บ่นาน ไผกับแดงก็รีบขับรถเข้ามา ยกมือปัดฝนเข้ามาในห้อง แดงถามทันที อิหยังคือสีหน้าซีดปานนั้นวะเข้ม เข้มเล่าเรื่องเสียงหัวเราะให้ฟัง ทั้งสองยืนฟังเงียบๆ แล้วไผก็เอ่ยว่า กูว่าแล้ว ก่อนเฮียงสิเป็นนายก เขาก็เล่าว่าถูกหลอกคือกัน มีแต่คนบ่เชื่อ บรรยากาศในห้องประชุมเริ่มเย็นเยือกลง ทั้งสามคนยืนมองไปที่เก้าอี้หัวโต๊ะที่ว่างเปล่า แต่ในเงามืดคล้ายมีคนกำลังนั่งอยู่จริงๆ คืนฝนตกยังคงบ่หยุด น้ำฝนไหลเป็นสายตามหน้าต่าง เสียงฟ้าแลบสว่างวาบเข้ามาเป็นระยะ เข้ม ไผ แดง ยืนกอดอกเบิ่งไปที่เก้าอี้หัวโต๊ะบ่มีไผนั่ง แต่คือมีเงาดำๆ ทาบอยู่ พอแสงฟ้าแลบส่อง แดงสูดลมหายใจลึกๆ กูว่าพวกเฮาควรไปจากนี่ดีกว่า บ่แม่นเวลามาเล่นกับผีเด้เข้ม เข้มสั่นหัว บ่ได้ กูนี่ละสิเป็นนายกพรุ่งนี้ กูต้องฮู้ให้ได้ว่าไผมันบ่ต้องการให้กูขึ้นนั่งเก้าอี้นี้ ไผยกมือไหว้เบาๆ ถ้ามันเป็นผีเฮียงคือที่เขาว่าจริงๆ ก็ระวังเด้อ บ่แม่นเฮาเล่นการเมืองกับคนมีลมหายใจอีกต่อไปแล้ว พอสิออกจากห้องประชุม ทั้งสามหันไปเห็นกระจกบานใหญ่ริมฝาที่ใส่ติดไว้สะท้อนห้องให้เบิ่งกว้างขึ้น แต่สิ่งที่เฮาเห็นในกระจกนั้นบ่คือสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ในกระจก เฮาเห็นชายแก่ใส่สูทนั่งไขว่ห้างบนเก้าอี้หัวโต๊ะ ก้มหน้า ยกแก้วเหล้าขึ้นมาไหวๆ ก่อนหัวเราะเสียงต่ำ กูนี่ละเฮียง นายกคนเก่า มึงคิดว่าสิได้ขึ้นแทนกูบ่เข้ม เข้มใจหายวาบ ร้องออกมา บ่ บ่ กูบ่เชื่อ แดงสะดุ้งเฮ็ดปากสั่น กูเห็นคือกันวะ กูเห็นเฮียงในกระจก ทันใดนั้น กระจกแตกเปี้ยะ เสียงดังสะท้อนจนห้องสะเทือน เศษกระจกปลิวกระจายตกเกลื่อนพื้น แต่บ่มีไผบาดเจ็บ เงานั้นหายไป แต่กลิ่นเหล้าขมคละคลุ้งอยู่เต็มห้อง เหมือนเพิ่งมีคนเพิ่งดื่มแล้ววางแก้วเอาไว้ ไพกัดฟันเว้าเสียงเบา กูนึกแล้ว ผีเฮียงมันยังบ่ได้ไปไสเด้เข้ม บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบ มีแต่เสียงฝนตกกระทบหลังคาดัง ตัง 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 แล้วเสียงฝีเท้าดังจากทางเดินนอกห้องประชุม ทั้งๆ ที่ตอนนั้นพนักงานเวรกลับบ้านไปเบิดแล้ว
เสียงฝีเท้าก๊อกก๊อกก๊อกก้องยาวมาตามทางเดินยาวๆ ของศาลากลาง มันดังหนักและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ทางนั้นไฟก็ดับวูบวาบ เข้มจับแขนไพแน่น มึงได้ยินบ่ ไพพยักหน้า หน้าเฮดซีดปานสะดาษ ส่วนแดงก็ยืนนั่นนิ่ง เหงื่อซึมออกเต็มขมับทั้งที่อากาศเย็นยะเยือก ฝีเท้านั่นหยุดอยู่หน้าประตูห้องประชุม เงียบสนิท แดงกลืนน้ำลายเอือกใหญ่ กูบ่เปิดเด้อ กูบ่เปิดหรอก แต่สิ่งที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้น ประตูมันเปิดออกเอง ซ่าๆ มีเสียงเหล็กบานพับดังเอียด จนลมเย็นพัดเข้ามาในห้อง ท่ามกลางเงามืด มีเงาคนยืนหันหลังอยู่ ตัวสูงใหญ่ ผมเสยเรียบ ใส่สูทสีเข้ม บ่มีเสียงหายใจ บ่มีเสียงพูด มีแต่กลิ่นเหล้าฉุนคละคลุ้ง เข้มสั่นหัว บ่ บ่ นั่นมันคือเฮียง ไพส่องไฟโทรศัพท์ไปที่เงานั่นทันที แต่พอแสงส่องถึง เงานั่นก็หายวับไป เหลือแค่ทางเดินว่างเปล่า เสียงหัวเราะต่ำๆ ดังขึ้นอีก <laughs> พวกมึงคิดว่าสิหนีเก้าอี้นี่ได้บ่ ทันใดนั้น เก้าอี้หัวโต๊ะในห้องประชุม เลื่อนเองดังครื้อ เหมือนมีไผนั่งลง น้ำหนักกดจนพื้นไม้ดังสั่น แก้วเหล้าเก่าๆ ที่ตั้งโชว์ไว้บนตู้หลังห้องก็สั่นตาม ก่อนร่วงลงมาแตกกระจายเอง แดงยกมือไหว้ บักเฮียงเอ้ย เจ้าอย่าได้มาเว้าเฮ็ดให้ตกใจเลย พวกเฮาบ่ได้มาชิงดีชิงเด่นเจ้าเด้อ แต่เสียงตอบกลับมา เสียงดังลั่นห้อง กูบ่ยอม เก้าอี้นี่คือของกู ไผสิได้แทนต้องผ่านคืนแห่งความตายคือกู เสียงนั้นทำให้ไฟฟ้าทั้งห้องดับพึบ เหลือแค่แสงฟ้าแลบสว่างเข้ามาเป็นพักๆ แล้วเข้มก็เห็นหน้าเฮียงซีดเผือด เต็มไปด้วยรอยแผลจากอุบัติเหตุคืนนั้น ยืนอยู่ข้างหลังเก้าอี้
แสงฟ้าแลบส่องเข้ามาในห้องประชุมวูบหนึ่ง เฮ็ดให้ถึงคำ ไผ่ แดง เห็นชัดๆว่า เบาะเก้าอี้หัวโต๊ะ มันเปื้อนเลือดแดงฉาน เลือดหยดลงพื้นเป็นทางยาวไปจนถึงเท้าของเฮียง ที่ยืนก้มหน้าอยู่เบื้องหลัง เสียงน้ำหยด แม่ แม่ ดังชัดจนหัวใจพวกเขาเต้นแรงบ่เป็นจังหวะ คำถอยหลังไปติดผนัง นี่มันเรื่องอีหยังมะ เฮียง กูขออยู่ในทางของกูเถอะ กูสิเป็นนายกพรุ่งนี้แล้ว ทันใดนั้น เฮียงเงยหน้าขึ้น ตาแดงก่ำเต็มเบ้า หน้าเวอะวะเหมือนศพถูกไฟลวก เขายกมือที่เล็บดำขึ้นมาชี้คำตรงๆ ถ้ามึงอยากได้เก้าอี้นี่ มึงต้องตายคือกู เสียงนั้นดังสะท้อนทั่วห้อง ประหนึ่งมาจากทุกทิศทาง เลือดเริ่มไหลซึมออกมาจากพนักพิงเก้าอี้ จนหยดลงพื้นเป็นบ่อ แดงเป็นคนใจแตกก่อน ร้องตะโกนออกมาว่า กูบ่ไหวแล้ว กูออกดีกว่า แล้ววิ่งไปทางประตู แต่พอถึงประตูห้องประชุมปิดโครมเองต่อหน้าต่อตา เหมือนมีมือบักใหญ่ดึงปิดจากด้านนอก ไผ่รีบเข้าไปดึงประตูเต็มแฮง แต่เปิดบ่ได้แม้แต่นิดเดียว มีเสียงหัวเราะดังข้างหูเขา <laughs> มึงหนีบ่ได้ดอก คำเริ่มสิ้นความอดทน เขาตะโกนลั่นห้องว่า มึงต้องการอีหยังกันแน่เฮียง เฮียงค่อยๆเดินอ้อมเก้าอี้ออกมา ทิ้งรอยเลือดเปื้อนพื้นทุกย่างก้าว หน้าเขายังซีดเผือด แต่แววตาเต็มไปด้วยความแค้น กูบ่ได้ตายธรรมดา มีคนหักหลัง ถ้ามึงอยากเป็นนายก มึงต้องสาบาน ว่าสิเปิดโปงความจริง บ่แม่นแค่นั่งแทนกู ห้องทั้งห้องเงียบกริบ มีแต่เสียงลมพัดเข้ามาทางหน้าต่าง สามคนหันมามองหน้ากัน
คำกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก
เข้มยืนนิ่ง ใจเต้นแรงคือสิแตกออกมานอกอก เสียงฝนตกซาดังกลบ แต่ก็บ่สามารถกลบเสียงกระซิบของเฮียงได้ ไผ่ขยับมาใกล้เพื่อน เข้ม มึงอย่าไปหลงเชื่อเด้อ อาจสิเป็นแค่ผีมาแกล้ง แดงสวนทันที บ่ กูว่าเฮียงมันเว้าคือจริง มันบ่ตายธรรมดา มึงจำได้บ่ ตอนงานศพยังมีคนซุบซิบกันอยู่เลย เฮียงก้าวเข้ามาใกล้เข้มทีละก้าว เลือดหยด แมะ แมะ เป็นทางตรงมาหยุดอยู่ต่อหน้า เขาเอามือเย็นเฉียบ เอื้อมมาจับบ่าเข้มจนร่างสั่นสะท้าน มึงสิได้เป็นนายกก็ได้ แต่ต้องสาบานกับกู ว่าสิเปิดความจริงว่าไผฆ่ากู ทันใดนั้น ไฟในห้องติดวูบขึ้นเองทุกดวง แล้วบนผนังห้องก็ปรากฏเงาคนสี่ห้าเงา เหมือนกำลังรุมล้อมตีไผสักคน เงานั่นดิ้นทุรนทุรายก่อนสิล้มลง แดงผงะ โอ้ย กูเห็นแล้ว นี่คือภาพคืนที่เฮียงถืกฆ่า เข้มกัดฟันแน่น หันไปเว้ากับวิญญาณเฮียง ถ้าอันนี้คือเงื่อนงำความตายของเจ้า กูขอสาบานต่อหน้ามึง กูสิหาความจริงมาเปิดโปง เสียงฟ้าแลบดังสนั่น พร้อมกับแรงลมพัดกระแทกหน้าต่างปัง เฮียงยิ้มเหี้ยม ก่อนค่อยๆ ถอยหลังหายไปในเก้าอี้หัวโต๊ะ บรรยากาศสงบลง แต่ไฟก็ดับพรึบ กลับไปมืดคือเก่า เข้มหันไปหาเพื่อน มึงสองคนเป็นพยาน กูบ่ฝันไปดอก เฮียงมันมาเองจริงๆ ไผ่กับแดงพยักหน้า หน้าเฮ็ดหยังซีดบ่หาย แล้วเสียงกุกกัก กุกกัก ก็ดังขึ้นจากทางบันไดศาลากลาง เหมือนมีไผเดินขึ้นมา เสียงกุกกัก กุกกัก ดังมาจากบันไดศาลากลาง มันหนักแน่นและช้าๆ ราวกับคนลากขาหนักขึ้นมาทีละขั้น ฝนตกยังคงกระหน่ำ บวกกับเสียงลมหวีดหวิวเข้ามาทางช่องหน้าต่าง แดงเบิ่งไปทางประตู อุ้ย กูบ่เอาแล้ว ถ้ามีผีอีก กูสิหนีออกทางหน้าต่างแทนดอก ไผ่พยายามสงบสติ บ่แน่ อาจสิเป็นยามเว็นมาตรวจดูก็ได้ แต่ในใจเขาก็ฮู้ดีว่า เวลานี้เลยเที่ยงคืนไปแล้ว ยามเว็นบ่เคยขึ้นมาชั้นบน เสียงฝีเท้าเฮ็ดใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนถึงหน้าประตูห้องประชุม เข้มกลืนน้ำลาย พูดเสียงเบา อย่า อย่าเปิดเด้อ ทันใดนั้นเอง ประตูห้องก็เปิดเอียดอีกครั้ง คราวนี้บ่มีเงาของเฮียง แต่เป็น ชายแก่ผิวคล้ำ ผมขาวใส่เสื้อหมอฮ่อมเปียกฝน เดินเข้ามาถือไฟฉายเก่าๆ ลุง เข้มร้องออกมาโล่งอก มึงนี่เอง ลุงหัวเราะเบาๆ พวกเอื้อยมาเฮ็ดหยังเดิกแท้ อยู่ห้องประชุมเก่าอีกต่างหาก ฮู้บ่ว่าห้องนี้มันเฮี้ยน แดงสะบัดหัว กูกำลังสิออกพอดี มึงมาถืกจังหวะแท้ลุง แต่ลุงยกมือห้าม ก่อนเอื้อนเสียงซ่าๆ ก่อนสิออก กูอยากเล่าให้ฟัง มึงเคยได้ยินบ่ว่าก่อนเฮียงตาย เขามาพบกูอยู่มื้อหนึ่ง มันเว้าว่ามีคนตามล่ามัน บ่ใช่แค่ทางการเมืองดอก แต่เป็นคนในสภาเอง เข้มขมวดคิ้ว หมายความว่ามีคนวางแผน ลุงพยักหน้า ดวงตาเขาเป็นประกายวับวับจากแสงไฟฉาย ใช่ แล้วคืนนี้ ถ้าเฮียงมันปรากฏโตต่อหน้าพวกเอื้อย แสดงว่ามันอยากให้ความจริงเปิดเผยออกมา ทันใดนั้นเอง ไฟฉายลุงกะดับวูบ ห้องกลับมามืดสนิท เสียงหัวเราะต่ำๆ กะดังขึ้นอีก ฮ่าฮ่าฮ่า กูยังอยู่เด้อ
ไฟฉายเก่าของลุงดับลง แต่บ่นานก็ติดวาบขึ้นอีกครั้ง แสงสลัวสลัวกวาดไปทั่วห้องประชุม เห็นแต่ฝุ่นลอยอยู่กลางอากาศ กับรอยเลือดที่ยังเปื้อนเบาะเก้าอี้หัวโต๊ะ ทันใดนั้น ทุกคนก็หันขวับไปพร้อมกัน ในวงแสงไฟฉาย ปรากฏเงาคนยืนอยู่กลางห้อง แต่หันหลังให้ บ่มีโตตนจริงๆ นอกจากเป็นเงาดำๆ ลุงกระซิบเบาๆ นั่นล่ะ เฮียง มันมาบอกหยังกับเฮาอีก เคิมใจเต้นตึกตัก ก้าวออกไปข้างหน้า แล้วตะโกนถาม มึงอยากให้กูเฮ็ดหยังอีก กูสาบานแล้วเด้อว่าสิเปิดโปงความจริง เงานั้นหันกลับมาช้าๆ ใบหน้าซีดเผือดเต็มไปด้วยรอยเลือด ตาข้างหนึ่งถลนออกมาคือศพจากอุบัติเหตุรถชน แต่เสียงที่เปล่งออกมาบ่ใช่เสียงเฮียงเพียงคนเดียว มันเหมือนเป็นหลายเสียงรวมกัน ฟังขนลุกจนสั่นไปทั้งร่าง มีหยังหลายอย่างที่เจ้าบ่ฮู้ มีคนหลายคนเกี่ยวข้อง ถ้าเจ้าอยากได้เก้าอี้นี้ ต้องแลกกับความตาย หรือไม่ก็ต้องฆ่าคนที่หักหลังข้าให้ได้
ทันใดนั้น แสงไฟฉายกะดับพึบอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงดังปั้ง ตามผนังห้อง เหมือนมีคนเอามือทุบแฮงๆ รอยมือเปื้อนเลือดโผล่ขึ้นเต็มผนัง บ่ฮู้โผล่มาได้จั่งใด แดงตะโกนลั่น โอ้ย กูบ่ไหวแล้ว ออกไปเถอะเคิม กูบ่เอาเก้าอี้นายกนี่แล้ว แต่เคิมกลับยืนนิ่ง กัดฟันแน่น ตาจ้องไปที่เก้าอี้หัวโต๊ะ กูต้องได้เป็น ต่อให้ผีหรือคนหักหลัง กูกะสู้ เสียงหัวเราะของเฮียงก้องไปทั้งห้อง เฮ้อ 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 งั้นมึงก็เตรียมเฮ็ดพิธีสาบานด้วยเลือด ก่อนพรุ่งนี้มาถึง แล้วเงาก็หายไป ทิ้งแต่รอยมือเปื้อนเลือดเต็มฝาผนัง ฝนยังตกหนักคือเก่า เสียงสายฟ้าฟาดดังสนั่นจนพื้นห้องประชุมสั่นวูบ รอยมือเปื้อนเลือดบนผนังค่อยๆ ไหลย้อยลงมาเป็นทาง เหมือนมีชีวิต ลุงสูดลมหายใจลึกๆ เคิม ผีมันเอิ้นเจ้าให้เฮ็ดพิธีสาบานเลือด นี่บ่ใช่เรื่องเล่นๆ เด้อ ถ้าเฮ็ดผิด มึงสิถืกผูกคอตายคือมัน ไพรีบส่ายหัว บ่ได้เด็ดขาด อย่าไปเฮ็ดตามคำผี มันสิล็อกให้มึงติดกับ แต่เคิมกลับยืนนิ่ง กัดฟันแน่น ตาจ้องไปที่เก้าอี้หัวโต๊ะ กูต้องได้เป็น ต่อให้ผีหรือคนหักหลัง กูก็สู้ เสียงหัวเราะของเฮียงก้องไปทั้งห้อง <laughs> ถูกแล้ว พวกมันก็ฮู้ แต่บ่มีไผกล้าเปิดปาก ลมหนาววูบเข้ามาอีกครั้ง เก้าอี้หัวโต๊ะเลื่อนเองดังครืด ครืด บนเบาะมีมีดสั้นเก่าเปื้อนสนิมปรากฏขึ้นเอง ทั้งที่เมื่อกี้ยังว่างเปล่า ลุงตาเบิ่งโพง นั่นล่ะ มีดที่เขาใช้กรีดเลือดสาบานสมัยก่อน พิธีผูกวิญญาณกับเก้าอี้อำนาจ เคิมค่อยๆ เอื้อมมือไปจับมีดนั่น เลือดซึมออกมาตามฝ่ามือทันที เขาเงยหน้าขึ้นมองเพื่อนทั้งสาม ถ้ากูสาบาน กูสิได้ทั้งอำนาจและความจริง มึงสิยอมเป็นพยานให้กูบ่ บรรยากาศในห้องเงียบจนได้ยินแต่เสียงหัวใจเจ้าของเต้นตุบ ตุบ เฮียงหัวเราะต่ำๆ อีกครั้ง <laughs> เลือดของเจ้าสิเป็นกุญแจเปิดความลับ
เข็มกำมีดสนิมแน่น ฝ่ามือแตกจนเลือดซึมออกมาแดงสด บรรยากาศในห้องประชุมเย็นเยือกจนหายใจออกมาเป็นควัน เสียงฝนยังคงตก แต่กลับได้ยินเสียงกระซิบปนมากับสายลม หยอดลงไป เลือดเจ้าต้องแตะเก้าอี้นั่น
เข้มกัดฟันแน่น ยกมีดขึ้นเหนือฝ่ามือเตรียมกรีดให้เลือดหยดลงบนเบาะเก้าอี้หัวโต๊ะ ไผ่พุ่งเข้ามากระชากแขนไว้ อย่าเด้อเข้ม ถ้ามึงเฮ็ดคือคำมันสั่ง มึงสิขาดทางกลับทันที บ่เหลือโอกาสหนี เข้มสะบัดแขนออก ตะโกนเสียงสั่น กูบ่มีทางเลือกแล้วไผ่ กูต้องได้เก้าอี้นี่ พรุ่งนี้เช้าโลกทั้งโลกสิจับตามอง กูบ่ยอมให้ไผมาสั่งผีหลอกข่มกูอีกต่อไป ทันใดนั้น ไฟฟ้าในห้องกะสว่างวาบเอง แสงไฟทำให้ทุกคนเห็นภาพหลอนบนผนังชัดเจน เป็นภาพเฮียงนั่งในรถคว่ำ เลือดเต็มหน้า มีคนสองสามคนยืนอยู่รอบๆ เหมือนกำลังผลักรถให้ตกเหว แดงตัวสั่น น้ำตาไหลพราก กูจำได้แล้ว คืนนั้นกูก็อยู่ใกล้ๆ ที่เกิดเหตุ แต่กูบ่กล้าเว้าออกมา กูกลัว เฮียงหัวเราะก้อง <laughs> เพราะมึงทุกคนเงียบ กูเลยตายอย่างเหี้ยมคาหลังพวงมาลัย เข้มเฮ็ดหน้าบึ้ง ก่อนสิเอามีดกรีดฝ่ามือตัวเอง ชึบ เลือดหยดแรกไหลลงสู่เบาะเก้าอี้ทันที เก้าอี้ทั้งตัวสั่นสะเทือน ครืด เหมือนมีชีวิต เลือดที่หยดลงไปก็ซึมหายเข้าไปในหนังเบาะ จนเกิดเป็นรอยลายแปลกๆ คล้ายตัวอักษรโบราณ ลุงผงะถอยหลัง อุ้ย มึงปลุกวิญญาณผูกเก้าอี้ขึ้นแล้วเข้ม บัดนี้เจ้ากะหนีบ่พ้นแล้ว เลือดของเข้มไหลซึมลงบนเบาะเก้าอี้ จนตัวอักษรโบราณส่องแสงสีแดงสลัว ลุกวาบขึ้นมาเป็นวงล้อมรอบโต๊ะประชุม กลิ่นคาวเลือดกระจายทั่วห้อง จนทั้งไผ่ แดงและลุงสำลักน้ำลายฮาก เสียงเฮียงดังสะท้อนจากทุกมุมห้อง ตั้งแต่นี้ไป เก้าอี้นี่บ่ได้เป็นของผู้ใดง่ายๆ มันผูกกับชีวิตมึงแล้วเข้ม ถ้ามึงผิดคำสาบาน เลือดนี่สิย้อนมาฆ่ามึงเอง เข้มกัดฟันแน่น หยดเลือดอีกหลายหยดไหลตามรอยกรีด เขาเว้าด้วยเสียงสั่นแต่แน่วแน่ กูเข้ม ขอสาบานต่อวิญญาณนายกเฮียง ว่ากูสิเปิดโผงคนที่ฆ่าเจ้า ถ้ากูบิดพลิ้ว กูยอมให้เก้าอี้นี่ฆ่ากูตาย ทันใดนั้น ไฟฟ้าทั้งห้องกะดับวูบ เหลือแต่แสงสีแดงจากวงสัญลักษณ์บนเก้าอี้ เงาของเฮียงปรากฏขึ้นตรงเก้าอี้หัวโต๊ะ กำลังนั่งยกแก้วเหล้าเหมือนเคย ยิ้มเย็นๆ ดีแล้ว แต่เจ้าสิทนได้บ่น้อ เพราะความจริงสิฮู้ยากกว่าคิด เงานั้นค่อยๆ จางหายไป เหลือเพียงเก้าอี้ที่เงียบสงบ แต่ยังมีรอยเลือดชัดเจน แดงคุกเข่ากับพื้น น้ำตาไหลพราก เข็มเอ้ย มึงไปผูกพันกับอำนาจผีแท้ๆ แล้ว มึงสิหลุดออกบ่ได้อีกแล้ว ลุงส่ายหัวช้าๆ นี่ล่ะ คำสาบานเลือดแห่งศาลากลาง คนที่เคยนั่งเก้าอี้นี้ก่อน ล้วนบ่มีดีไผรอดสักคน ทันใดนั้น เสียงกุกกักกะดังขึ้นอีก แต่คราวนี้บ่ใช่เสียงผี เป็นเสียงกุญแจไขประตู ทั้งสามหันไปมองพร้อมกัน บ่แม่นยามนี้หวา แล้วสิเป็นไผ เข็มกระซิบเบาๆ ประตูห้องเปิดออกช้าๆ มีร่างหนึ่งถือไฟฉายยืนอยู่ในความมืด
ไฟฉายส่องเข้ามาก่อน ร่างเงาเดินเข้ามาช้าๆ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นปูน ดัง ตึก ตึก ทำเอาเข็ม ไผ่ แดง และลุงหัวใจเต้นแรงบ่ต่างจากกลองเพลง เข็มจับแขนไผ่ กระซิบ อย่าเว้าเสียงดัง เดี๋ยวถ้าคนฮู้ว่าพวกเฮาเข้ามายามดึก มันสิเสียหายใหญ่ แต่พอร่างนั้นก้าวพ้นเงา ทุกคนกะบึ้งกันตาค้าง เป็นเจ๊กก้อง อดีตเลขาของนายกเฮียง คนที่หายไปตั้งแต่คืนงานศพ บ่มีไผเห็นอีกเลย นับตั้งแต่นั้น เจ๊กก้องยิ้มแสยะ ตาแดงก่ำ ราวกับคนบ่ได้นอนมาหลายคืน โอ้ กูบอกแล้วบ่ว่าอย่าเข้ามาในห้องนี้ตอนกลางคืน แต่พวกมึงก็บ่ฟัง ลุงขยับถอยหลัง น้ำเสียงสั่น เจ๊ก้อง มึงยังมีชีวิตอยู่บ่ หรือว่ามึง เจ๊ก้องหัวเราะเบาๆ คล้ายเสียงลมพัดผ่านห้องว่าง ฮ่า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  กูยังมีชีวิตอยู่ แต่กูอยู่ระหว่างโลกคนกับโลกผีมาหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่เฮียงตาย กูคือคนที่เห็นกับตาว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ เคิมก้าวไปข้างหน้า มึงฮู้บ่ว่าใครฆ่าเจ้านาย เจ๊ก้องยิ้มเหยียด แต่สีหน้าฉายแววเจ็บปวด กูฮู้ แต่กูเว้าบ่ได้ ถ้ากูเว้า กูตายทันที ทันใดนั้น ไฟฉายในมือเจ๊ก้องกะดับวูบ เหลือแต่แสงจันทร์ลอดหน้าต่างเข้ามา เงาของเจ๊ก้องค่อยๆ บิดเบี้ยว เหมือนร่างเขาสิถูกฉีกออกเป็นสองด้าน มันมาแล้ว เฮียงส่งมันมาเฝ้าเก้าอี้ พวกมึงต้องหนีออกไปเดี๋ยวนี้ เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากร่างเจ๊ก้อง ก่อนที่เขาจะทรุดลงกับพื้น เลือดไหลออกจากตา จมูก ปาก เหมือนถูกบีบคอจากสิ่งที่มองไม่เห็น เคิมรีบพุ่งเข้าไปพยายามดึงตัว แต่แรงบางอย่างต้านไว้ ข้างหูเขามีเสียงกระซิบเบาๆ ของผีเฮียง อยากเป็นนายก มึงต้องแลกด้วยชีวิตคนอื่น เสียงเจ๊ก้องกรีดร้องดังก้อง ก่อนร่างเขาจะกระตุกเกร็ง แล้วแน่นนิ่งไปต่อหน้าต่อตา เคิมกับไผ่ แดง และลุง ยืนแข็งทื่อ หัวใจสั่นระรัว บรรยากาศในห้องเงียบวังเวง มีเพียงเก้าอี้หัวโต๊ะที่เปื้อนเลือด ที่ส่องแสงสีแดงสลัว เงาของนายกเฮียงปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าครั้งใด เขานั่งไขว่ห้างยกแก้วเหล้าขึ้นจิบ ยิ้มเย็นๆ สายตาจับจ้องที่เคิมคนเดียว มึงเห็นแล้วบ่ เก้าอี้นี่มันกินคน กูก็เคยผ่านความอยากได้อำนาจมาแล้ว มันบ่มีไผนั่งแล้วอยู่สบายดอก มึงยังอยากนั่งอีกบ่เคิม เคิมกัดฟันแน่น น้ำตาคลอเบ้า เขาหันไปเห็นเจ๊ก้องนอนจมกองเลือด แดงกับลุงก็ร้องไห้ฮ้อง ไผ่ยืนสั่นบ่เป็นอันหยัง กูอยากแก้แค้น กูอยากฮู้ความจริงว่าใครฆ่าเจ้า แต่กูบ่ได้อยากให้คนอื่นต้องมาตายแทน เฮียงหัวเราะหึกหึก เสียงเย็นเยือก อำนาจมันคือหนี้เวร ใครก้าวขึ้นก็ต้องจ่ายสักคน ถ้ามึงบ่เอา เก้าอี้นี่ก็สิหาคนใหม่ แต่ถ้ามึงรับ มึงต้องแบกทั้งเวรกรรมของกูต่อไป เคิมหลับตา สูดลมหายใจยาว ก่อนจะเอามือเปื้อนเลือดของตัวเองแตะที่พนักเก้าอี้ กูสิรับ แต่กูบ่สิปล่อยให้เวรกรรมมาครอบงำกูได้ ทันใดนั้น แสงสีแดงรอบเก้าอี้ดับวูบลง เหลือเพียงความมืดและเสียงลมหายใจของทุกคน เงาของเฮียงค่อยๆ จางหายไป ทิ้งท้ายเสียงกระซิบ งั้นกูก็สิรอดูว่ามึงสิอยู่ได้นานปานใด
รุ่งเช้า ข่าวการเสียชีวิตของเจ๊ก้องแพร่กระจายไปทั่วเมือง ในรายงานบอกว่าเขาหัวใจอาย แต่เคิม ไผ่ แดง และลุงฮู้ดีว่าความจริงมันคือหยัง และวันถัดมา เคิมก็ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกคนใหม่อย่างสมบูรณ์ แต่ในสายตาของเขา เก้าอี้นายกตัวนั้นบ่ได้เป็นเพียงเฟอร์นิเจอร์สำหรับบริหารบ้านเมืองอีกต่อไป มันคือบัลลังก์ผีที่ผูกพันกับวิญญาณเฮียง และทุกคืนก่อนนอน เขาก็ยังได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหู จำไว้นะเคิม เก้าอี้นี่บ่มีเจ้าของที่แท้จริง มีแต่เหยื่อ คนแล้วคนเล่า
ถ้าคุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง ยังค้างคาในใจอย่าลืมติดตามเราต่อไป เพราะความหลอนยังไม่สิ้นสุดเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในเรื่องราวถัดไป